บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากกิจกรรม ช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ฟุตบอล 2013 เพื่อเป็นการต่อยอดวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวไกลในระดับนานาชาติ เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้เปิดตัวกิจกรรม ช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ฟุตบอล 2013 ณ สกายล็อบบี้ SF World Cinema ชั้น 8 Central World
ในปีนี้ช้างนะครับกับเอเวอร์ตันก็เลยจัดโครงการใหญ่ขึ้นมา เรียกว่าช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ฟุตบอล 2013 ปีนี้เป็นการต่อยอดจากผลงานปีเก่าๆที่เราทำมา
โดยกิจกรรมช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ฟุตบอล 2013 ในครั้งนี้ บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้ร่วมมือกับสโมสรเอเวอร์ตันจัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมฟุตบอลเยาวชน บินลัดฟ้า เพื่อไปฝึกอบรมการเล่นฟุตบอลกับนักฟุตบอลมืออาชีพ ณ สโมสรเอเวอร์ตัน ช้างเอเวอร์ตันฟุตบอลคลินิก และช้างเอเวอร์ตันซีไลเซนโคชชิ่ง
ช้างเอเวอร์ตันฟุตบอลคลินิกนะครับก็คงมีการเรียนการสอนเหมือนปีที่ผ่านมา แต่คงใส่เทคนิคใหม่ๆเข้าไปนะเพื่อต่อยอดให้เด็กๆที่เข้ามาโครงการเราเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นไปอีก ส่วนที่2เนี่ยเราจะคัดนะครับเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีเนี่ยที่เขาเรียกว่าจูเนียร์คัพเนี่ยนะครับทั่วประเทศ100 กว่าทีม เพื่อจะหาทีมที่ดีที่สุดเก่งที่สุด แล้วก็จะสนับสนุนเขาเนี่ยครับไปได้เรียนได้สัมผัส การเรียนการฝึกจริงๆที่ฟินช์ฟาร์มที่อังกฤษนะครับที่เอเวอร์ตัน เป็น academy อยู่ที่นู่น ส่วนที่3เนี่ยต้องบอกว่าเราต้องการพัฒนาตัว C License Coaching นะครับเราอยากเห็นวงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ยเติบโต แล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้เป็นนักฟุตบอลระดับอาชีพระดับชาติต่อไปนะครับ
เราอยากเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งนะครับในการสร้างฝันนะฮะของคนไทยให้เป็นความจริง อยากฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลนะครับ เราจะพาเขาไปให้ถึงฝันครับ
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน